ดูทุ่งนี้ค่ะทุกคนสวยมาก ดูสิ เหมือนเหมือนภาพเหมือนในไอ้นี่เลยเนาะ ในโปสเตอร์อะสวยจริงๆเลยอะเดี๋ยวเรารอนางแบบอยู่นะคะ รอนางแบบอยู่
โอ้ยดูสวยมากพี่ สวย
กระโดด เขาเจ้าจะปืนหน้าบางทีแลนหมูปลาพักก็เจ้า
ค่ะก็ งามค่ะงามแน่วะ
สวยจริงๆ อุ้ยทำไมมันลมแรงจังอะ
สวยมาก เนี่ยบรรยากาศไหม
อืมโอ้ยมันท่วมหัวเลยนะน่ะลงไปอ่ะ
ว่าดูดิ ดูดิ
มันสูง เออ
สวยเนาะ เหม็นเหม็นว่ะ
เอ้ยเขาฉีดยาหรือเปล่า
ใช่
เอาออกมา มึงไปดมมันทำไมมันเหม็นอ่ะ <coughs> อ๋อมันสูงแล้วก็ฉีดเหรอ
เอ้ย ไม่รู้นะ เห็นเขาบอกว่าถ้าเป็นดอกก็ไม่ฉีดนะ
เอาบางคนเขาก็บอกว่าฉีด
ใช่ไหม
เออ
แต่มันมีกลิ่นแบบเหม็นๆนะ
เหรอ ออกมางั้นอะออกมา
เหม็นๆเหมือนขี้วัวน่ะแม่
<coughs> เหรอ แต่มันสวยเนาะเป็นทุ่ง
สวย
เอ้า
ทางนู้นก็สวยอะ
อืม ดูสิ
อืม
ทุ่งเหลืองอาราม
สวยมากเลยทุกคนสวยมากเลย
เนี่ย แล้วพอมันไอ้นี่แล้วเขาก็เอาเมล็ดมันไปทำน้ำมัน
ใช่
ทำน้ำมันพืช
นี่แหละมันเหมือนกวางตุ้งบ้านเราเลยนะ เหมือนผักกวางตุ้งเลย
อืม
ลมมาก โอ้มาแสดงมิวมิวสิกวิดีโอ
มันลม
เออ ลม
ลมจริงๆวันเนี้ย ลมแรงอ้า <laughs>
มีกบด้วยเหรอ
โอ้ยนี่
กระดูกกระดิกไม่ได้เลย
มัน มันแค่จังสี่มันเข่ากล้องจังปัว
มึงมึงกระตัดก็ได้ตัว
พอแล้วกูตัดแล้วกูปวดเงี้ยวกูไปเงี้ยวปากกัน
มึงสิว่าไทยเอาอย่างตังงามคักข่อยคิดว่าข่อยน่ะเป็นดาราข่อยมาเล่นวิดีโอเมื่อนี่น่ะ
คนฮือดะ
คิดเอา
คนฮือดอกไม้งาม
<laughs> งามทั้งสองพี่น้องงามทั้งสอง
ดอกไม้ ดอก ดอกไม้
คนกะงามดอกไม้กะงามเบิ่งวิวงามคักอีหลีพี่น้อง
สวยสวย
สวยมากเออดูดิ
โอ้ยออนซอนออนซอน
เออปวดเยี่ยว
สวยนะ
แต่ว่าคันแต่ว่าคันว่านี่คือบ่เห็นคว้างรถมันท่วมหมด
บอ เดี๋ยวเฮาไปเก็บหมองพุ่นแหละหมองไกลเฮียนเฮาพุ่นละเดี๋ยวจะไปเก็บอีกเออ
เออ ไป ไปเก็บป้านั่นบ่ไปเก็บป้านั่น
เออ เออไป
เออ ไป